นี่ครับ วันนี้จะมาปลุกคนเคาท์ดาวน์ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 40 นาทีครับ ตอนนี้เราจะมาปลุกคนยังไม่ตื่นครับ แอน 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 6 โมงแล้ว 6 โมง 7 โมงจ้ะ 7 โมง
โอ้ สอดแจ้งละ
คุยเราไป
เฮ้ย แห้งวะ
ไอ้แม็ก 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 6 โมงแล้ว ไอ้ 7 โมงแล้ว 7 โมงแล้ว ไอ้แม็ก เข้าไปนอนในเฮือนไป ไอ้ 7 โมงนี่ ไอ้แม็ก 7 โมงแล้ว ไป ไป เข้าไปนอนในเฮือนไป 7 โมง ไอ้แม็ก 7 โมงแล้ว โอเค 7 โมงแล้ว ไป ไปนอนเฮือนไป ไปนอนเฮือนไป
เนาะ นอนเล่นจักคราวกัน
นอนเล่นคราวดี หามึง ไป ไปนอนเนี่ยไหม ปลุกไอ้แม็กไปนอนเนี่ยแม่ง